สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ผีตามมาจากวัด บางละมุง ที่จังหวัดชลบุรี เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นกับเรา กับแฟนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง แถวตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เล่าก่อนนะว่าเราเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์เหมือนกัน ชอบได้ยินเสียงแปลกประหลาดช่วงวันโกน วันพระ จะชอบสัมผัสสิ่งแปลกๆได้ตลอด และจะเป็นหนักมากเวลาไปทำบุญกลับมา นอนอยู่ในห้องก็เหมือนมีคนอยู่ด้วย ได้ยินเสียงคนเดิน เสียงคนหายใจ เสียงนั่งบนเตียง คนเดินผ่านลมพัด อะไรประมาณนี้ และกับวัดนี้ เราก็มีความรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างตามเรากลับมาเหมือนกัน เรากับแฟนเพิ่งคบกัน เรากับแฟนอยากไปทำบุญด้วยกัน เราเลยพาแฟนมาที่วัดแห่งนี้ เมื่อก่อนเราไปไม่บ่อยมาก อาจจะเดือนละครั้ง เพราะเป็นวัดที่เปิดให้คนทำบุญทุกวันจนถึงช่วงบ่ายๆ วัดนี้คนค่อนข้างไปทำบุญกันเยอะมาก เรากับแฟนก็ทำบุญถวายสังฆทาน ไหว้พระ ทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย ปล่อยปลาที่วัดเขามีให้ทำ พอกลับมาถึงบ้านก็เริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับเราและแฟน เหมือนมีอะไรบางอย่างตามกลับบ้านมาด้วย คือถัดจากนั้นไม่กี่วัน แฟนเรามารับไปอยู่ที่บ้านแฟน ซึ่งอยู่ที่สัตหีบ เราเดินทางกลับสัตหีบ ช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มเห็นจะได้ เรานั่งอยู่ในรถยนต์ แฟนเราขับ เรานั่งข้างคนขับ หลังรถไม่มีสิ่งของหรืออะไรที่ทำให้เกิดเสียงได้เลย ช่วงเวลานั้นรถไม่ค่อยเยอะ นั่งเพลินๆ แฟนก็เอามือมาจับมือเราไว้ จังหวะนั้นมีรถคันหนึ่งแซงขวามา แต่ไม่ได้เปิดกระจก เรากับแฟนก็ได้ยินเสียง วิดวิว เป็นเสียงผู้ชายผิวปากชัดเจนมาก แต่เราคิดว่าเป็นเสียงจากรถคันที่แซงไปเมื่อสักครู่ ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร ต่อมาไม่เกินสิบวิ เรากับแฟนก็ได้ยินเสียงวิดวิวซ้ำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีรถคันไหนอยู่ใกล้เราเลย และเสียงก็ชัดมากเหมือนมาจากหลังรถ เราพยายามหาสาเหตุที่มาของเสียง เลยเปิดไฟสำรวจดูหลังรถ ว่ามีอะไรที่ทำให้เกิดเสียงพวกนี้ไหม สรุปว่ามันไม่มีอะไรวางอยู่เลย เลยปิดไฟแล้วนั่งคุยกับแฟนต่อ ตอนนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้ว คิดว่าต้องใช่แน่ๆ เราเลยพูดออกไปว่าลองทำเสียงอีกทีนึงสิ ถ้าใช่ผีจริงๆ ไม่นานเสียงนั้นก็มาอีก เป็นเสียงหวีดหวิวเบาๆมาจากด้านหลัง เรากับแฟนยิ้มแย่ๆโดนเข้าแล้วไง แต่ก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อย สมองเอาหลักวิทยาศาสตร์มาขัดแย้งตลอด หลังจากวันนั้นก็ได้ยินเสียงแปลกๆในบ้านอีก เช่น เปิดเพลงใน iPad วางไว้หน้าทีวี แล้วเพลงเลื่อนเปลี่ยนเอง อันนี้อาจจะเป็นที่เน็ตหรือ YouTube มีปัญหา คิดในแง่ของวิทยาศาสตร์ ได้ยินเสียงคนเปิดฝักบัวอาบน้ำ พอเดินไปดูไม่มีคนเปิด บ้านอยู่ในหมู่บ้าน ประตูเป็นประตูเหล็กเลื่อน เวลาอยู่ในห้องจะได้ยินเสียงคนเปิดประตูบ้าน พอเดินไปดูประตูก็ปิดอยู่ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนอยู่ในบ้านตลอด เช่นเสียงก๊อกแก๊ก เสียงคนเดิน เสียงทุบประตูก็ได้ยินมาแล้ว แต่เรื่องพีคๆที่เราเจอก็คือตอนนั้นเข้าห้องน้ำอาบน้ำอยู่ ก็เหมือนมีคนเอานิ้วมาจิ้มบริเวณก้นกบหนึ่งครั้ง ตอนนั้นหลับตากำลังสระผม ในใจคิดว่าแฟนมาแกล้ง แต่พอล้างหน้าหันไปก็ไม่มีใครอยู่ และตอนนั้นแฟนก็นั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้วก็เจอในห้องน้ำอีก บางทีก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ สั้นๆ อยู่ตรงที่อาบน้ำ พยายามปลอบใจตัวเองเสมอว่าจิตเราอาจจะปรุงแต่งไปเอง คิดไปเอง อาจจะเป็นคนข้างบ้าน เสียงมันอาจจะสะท้อนกลับเข้ามาในบ้านเราก็ได้ คือเราพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองตลอด เพื่อที่จะไม่กลัว และไม่นานมานี้ เราฝันเห็นผู้หญิงสองครั้ง ฝันว่าเขาอยู่ในห้องกับเรา เขาอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ไม่ได้พูดคุยกัน เขาบอกว่าเขาอยู่กับแฟนเรา เขารักแฟนเรา ในความรู้สึกเราบอกแบบนั้น ต่อมาก็ฝันอีก เป็นผู้หญิงคนเดิม แต่จำความฝันไม่ได้ ครั้งหนึ่งตื่นนอนมา ได้ยินเสียงคนมาหอบอยู่ข้างๆ เป็นเสียงหายใจ ถามแฟนมันก็บอกว่าไม่ได้ยิน ล่าสุดเลย เมื่อวานเราอาบน้ำกับแฟน เราได้ยินเสียงทุบประตูห้องนอน เหมือนคนไม่พอใจอะไรสักอย่าง เราถามแฟนว่าได้ยินเสียงทุบประตูไหม เขาบอกว่าไม่ได้ยิน โอเคไม่เป็นไร เราอาจจะหูฝาด พอออกจากห้องน้ำ เรากับแฟนก็เข้าห้องนอน แต่วันนี้เราเข้ามาแล้วล็อกประตู เพราะปกติแฟนไม่เคยล็อกประตูห้องเลย พอเราหันหลังกลับมาจะเดินไปที่เตียง ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเขย่าประตู เขย่าเหมือนต้องการให้เราเปิดอะไรแบบนั้น เราก็หันไปถามแฟนว่าได้ยินเสียงไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้ยิน เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว บอกเลยว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตอนที่เรามาอยู่บ้านแฟน หรือเวลาที่เรากำลังจูจีกัน จะมีเสียงแปลกๆตลอด เวลาแฟนอยู่บ้านคนเดียว ไม่ค่อยเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ ยกเว้นเวลาเราวิดีโอคอลหากัน แฟนเขาก็จะได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกัน เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยมาขัดตลอด ในใจเรารู้สึกเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างกำลังหึงแฟนเราอยู่ ไม่อยากให้เรามาทำอะไรแบบนี้ ตอนนี้เหมือนเขากำลังรังควานเราอยู่ ไม่อยากให้เรากับแฟนมีความสุข เวลาเราอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็ระแวงไปหมด เราเริ่มกลัวจริงๆขึ้นมาแล้ว ขอบคุณครับ